ข้อนี้นะคะโจทย์บอกว่าพิมลเนี่ยได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้เธอเนี่ยได้รับเงินเดือนนะเท่ากับปีที่แล้วที่เคยได้รับเลย ทีนี้โจทย์นะคะถามว่าพิมลเนี่ยถูกลดเงินเดือนไปกี่เปอร์เซ็นต์ เวลาถามถึงเปอร์เซ็นต์เนี่ยครูนุ๊กจะยังไม่ค่อยคิดว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์ มันจะดูยากเนาะ ครูนุ๊กจะคิดก่อนนะคะว่าพิมลเนี่ยถูกลดเงินเดือนไปกี่บาทก่อน เดี๋ยวเราค่อยแปลงไปเป็นเปอร์เซ็นต์ทีหลังนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู step นี้กันก่อนนะคะอ่ะเราก็ต้องรู้จักความหมายของตรงนี้ พิมลได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรก็หมายความว่าเดิมนะพิมลเนี่ยได้รับเงินเดือน หนึ่งร้อย บาทอ่าหนึ่งร้อย บาท จากนั้นเนาะได้เพิ่มขึ้นกี่บาทก็คือ ยี่สิบห้า บาท แสดงว่าเงินเดือนใหม่ของเขาเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทถูกไหมคะ ก็คือเอาสองตัวนี้มาบวกกันได้เลย อันนี้คือความหมายของคำว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ต้องเทียบจาก หนึ่งร้อย เสมอนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูนุ๊กขอวาดแผนภาพให้ทุกคนดูละกันเนาะ เผื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นนะ อ่ะก็คือเดิมนะ เดิมเนี่ยพิมลนะได้รับเงินเดือน หนึ่งร้อย บาท ถูกไหม ทีนี้เงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า บาทนั่นเอง อันนี้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า บาทนะ เงินเดือนใหม่ของเขาจะเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเอง อันนี้คือเงินเดือนใหม่ จากนั้นโจทย์บอกว่า ซึ่งทำให้เธอเนี่ยได้รับเงินเดือนเท่ากับปีที่แล้วเลยนะ แสดงว่าปีที่แล้วเขาได้รับเงินเดือนเท่าไหร่คะ ก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง เพราะเขาบอกเนาะว่าเงินเดือนสองอันนี้หลังจากที่เพิ่มขึ้นแล้วนะ ได้รับเท่ากับเงินเดือนปีที่แล้วเลย จากนั้นเนี่ยโจทย์ถามว่าพิมลเนี่ยถูกลดเงินเดือนกี่บาท ช่วงที่ถูกลดเงินเดือนเนี่ยก็จะเป็นช่วงนี้ถูกปะอ่าตอนแรกได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ ปรากฏว่าเงินเดือนลดเนาะเหลือหนึ่งร้อยดูซิว่าพิมลถูกลดเงินเดือนกี่บาทคะ ก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลบกับหนึ่งร้อยได้เลยถูกปะ ก็คือลดเงินเดือนนะไปยี่สิบห้าบาท อ่าตอบได้แล้วคือยี่สิบห้าบาท แต่ปรากฏว่าข้อนี้ไม่ได้ถามถึงบาท ข้อนี้ถามถึงว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องแปลงจาก ยี่สิบห้า บาทตรงนี้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ สูตรการแปลงไปเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็คือเราจะเอาสิ่งที่โจทย์ถาม หารด้วยสิ่งที่เทียบนะ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย คำตอบของเราเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ทันทีนะคะ เขาถามถึงเงินเดือนที่ลดเนาะ เนี่ยลดมา ยี่สิบห้า บาท ครูนุ๊กเขียนตรงนี้ก่อน ยี่สิบห้า เทียบกับอะไรล่ะ เทียบกับอะไรก็ดูตรงนี้ คือเขาลด ยี่สิบห้า บาท จากเงินเดือนเท่าไหร่คะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกปะ ดังนั้นส่วนตรงนี้ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เช่นเดียวกันนะคะ บางคนเอา หนึ่งร้อย มาเขียนตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันลด ยี่สิบห้า บาท จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ใช่จาก หนึ่งร้อย ระวังตรงนี้ดีๆ จากนั้นเราก็คิดเลขได้เลยนะคะ เอา ยี่สิบห้า ตัดเนาะ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากนั้นเอา ห้า ไปหาร หนึ่งร้อย ต่อ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ก็คือข้อนี้เนาะตอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอบข้อกอไก่ได้เลยค่ะ